สวัสดีค่ะทุกคนวิดีโอคลิปนี้นะคะ เรายังอยู่กันที่ประเทศเม็กซิโกค่ะ ซึ่งวิดีโอคลิปก่อนหน้านี้นะ แอนได้มีการรีวิวนะคะรีสอร์ทที่พักที่นี่นะ ติดทะเลนะคะ Iberostar Tucan ที่อยู่ที่เมือง Playa del Carmen นะคะ เพื่อนๆ คนไหนถ้ายังไม่ได้ดูวิดีโอคลิปนะ ก็อย่าลืมย้อนไปดูนะคะ ส่วนวิดีโอคลิปนี้ค่ะ แอนจะพาทุกคนไปเที่ยวกันค่ะ ที่นี่นะคะมีชื่อว่า Xcaret เขาว่าเป็น theme park ที่ดีที่สุดในประเทศเม็กซิโก ทริปนี้นะคะ เราได้ซื้อ ticket กับทางโรงแรมนะ ไปกัน 4 คนตกคนละ 168 เหรียญหรือประมาณ 6,000 บาทค่ะ ซึ่งราคานี้นะคะจะรวมค่าอาหารกลางวันนะแล้วก็รถรับส่งที่โรงแรมค่ะ รถบัสนะคะก็จะมารับที่โรงแรมตั้งแต่เช้า 9 โมงนะคะ จากนั้นนะเราก็เดินทางนะคะไปที่ Xcaret กันนะคะ ก็จะมีไกด์นะคะมาอธิบายนะบนรถนะ ก็จะให้ข้อมูลนะคะเกี่ยวกับ park ต่างๆ แล้วก็กิจกรรมที่เราสามารถที่จะจ่ายเพิ่มได้นะคะ แอนจะบอกว่าตรงจุดนี้นะรำคาญมากเลยนะคะอันนี้พูดตรงๆ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะสวนสนุกนี้นะคะ ห่างจากที่พักเราแค่ประมาณไม่เกิน 20 นาทีค่ะ แต่คนขับรถนะคะ พาไปวนเกือบ 40 นาที เพื่อที่จะให้เวลาไกด์นะคะ ได้ขาย ticket พวกที่เป็นกิจกรรมต่างๆนะที่เราต้องเสียเงิน เช่น ไปดำน้ำนะคะ ไปเล่นกับปลาโลมาอะไรพวกนี้นะ เสียเวลามากๆเลยนะคะ ทุกคนกว่าจะมาถึงที่ park เนี่ย ดังนั้นแอนแนะนำนะ ถ้าใครมากันหลายๆคนนะคะ ก็เช่ารถขับมาเองค่ะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาแบบนี้นะคะเอาละค่ะ ตอนนี้ก็มาทำความรู้จักกับ Xcaret กันหน่อยค่ะ จะบอกว่า theme park ที่นี่นะคะ มีความใหญ่ถึง 200 เอเคอร์นะ เปิดมาตั้งแต่ปี 1990 นะคะ มาถึงตอนนี้ก็ 34 ปีแล้วนะ ความพิเศษของ theme park ที่นี่นะ มันก็คือป่าธรรมชาติจริง ๆนะคะ ที่อยู่ติดทะเลแคริบเบียนค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ก็จะมีสวนน้ำสวนสัตว์นะคะ แล้วเขาก็ยังมีพื้นที่ให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ศิลปะดนตรีของคนเม็กซิกันตั้งแต่ในยุคโบราณด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ในตอนกลางคืนก็ยังมีโชว์สุดพิเศษค่ะ แสงสีเสียง production จัดเต็มนะคะ เรียกว่าโชว์ Mexico Espectacular นะคะ ใครมาก็ต้องเข้ามาชมนะ ดังนั้นพลาดไม่ได้ค่ะ อยู่กันตั้งแต่เช้าถึงค่ำไปเลยค่ะ อ๋อ แล้วจุดนี้สำคัญมากค่ะ ใครมาที่ park นี้อย่าลืมเอาซองกันน้ำใส่มือถือมาด้วยนะคะ เพราะว่าถ้ามาซื้อที่นี่ราคา 1,200 บาทค่ะ แอนจ่ายมาแล้วนะคะ เพราะว่าดันลืมเอามานะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้นะคะเราเอาของนะมาฝากไว้ที่ในล็อกเกอร์นะคะ จากนั้นเราก็จะไปเดินเล่นกันแล้วค่ะ ลืมแนะนำนะคะ คนข้างหลังคือพี่ชายสามีแล้วก็พี่สะใภ้แอนนะคะ เป็นคนเม็กซิกันค่ะ เดินเข้ามานะคะ โซนแรกก็จะมีสวนสัตว์นะคะ เล็กๆ ก็จะมีน้องสมเสร็จนะคะ แต่ว่าไม่ยอมออกมานะ อยู่ไกลๆนะคะ ซูมไปก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ เราก็มาเจอ Cultural Mexicana นะคะ หรือว่า Mayan Village นะ เป็นหมู่บ้านของชนเผ่ามายันนะคะ ซึ่งในโซนนี้นะก็จะมีการจำลองวิถีชีวิตนะคะ วัฒนธรรมนะ การกินอยู่นะคะ อาหารของคนชนเผ่ามายันนะคะ ให้เราได้ดู อย่างอันนี้ก็เป็นคล้ายๆกับ ที่ผลิตนะคะ ขนมปังนะ ก็จะมาให้ดูว่ามันมีเครื่องมือ มีอุปกรณ์อะไรที่เขาใช้บ้างนะคะ เราก็สามารถที่จะมาเรียนรู้แล้วก็สามารถซื้อทานได้ด้วยนะคะ ส่วนอันนี้นะก็จะเป็นเหมือนกับ ที่ผลิตนะคะ แผ่นทอร์ติยัสนะคะ หรือว่าเราอาจจะเรียกว่าตอร์ติญานะคะ ก็คือเป็นเหมือนแผ่นแป้งนะคะ โดยทำจากข้าวโพด บางทีก็ทำจากแป้งสาลีนะคะ ก็เป็นเหมือนกับแบบขนมปังเขาเรียกอะไรนะ โรตีค่ะอย่างนั้นนะคะ ของคนเม็กซิกันเลยนะ ก็จะมีเครื่องทำนะคะ หลายๆเครื่อง ตั้งแต่แบบยุคทันสมัยหน่อย เครื่องบดแป้งบดข้าวโพดอะไรพวกนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะมาอ่านได้ ก็จะมีทั้งภาษาอังกฤษนะ แล้วก็คนภาษาสเปนิชนะคะ ให้ได้อ่านกัน อันนี้นะก็เป็นส่วนที่น่าสนใจมากนะคะ ใครมาที่นี่ก็อยากให้เข้ามาดูนะ เขาเรียกว่า cemetery นะคะ ก็คือหลุมฝังศพนะ ของคนเม็กซิกันนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นแบบจำลองนะคะ ทุกคนไม่ใช่หลุมฝังศพจริงๆนะ ก็คือขนาดเขาจะย่อส่วนลงมานะคะ แล้วจะบอกว่าคนเม็กซิกันเนี่ยนะคะ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ นับถือศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิกค่ะ ดังนั้นนะคะ เวลาที่มีผู้เสียชีวิตนะ เขาก็จะนำมาฝังนะคะ แล้วก็จะสร้างเป็นแท่นหลุมศพแบบนี้นะคะ แล้วถ้าสังเกตไปรอบๆนะ จะเห็นว่าแท่นหลุมศพต่างๆนะคะ จะมีความคิดสร้างสรรค์มากนะ เพราะว่าคนเม็กซิกันเนี่ยนะคะ เขาให้ความสำคัญกับวันแห่งความตายค่ะ นั่นก็คือเทศกาล Day of the Dead นะ หรือว่าเทศกาลเฉลิมฉลองนะคะ วันแห่งความตายนั่นเองค่ะ โดยเทศกาลนี้นะคะ เขามีมาตั้ง 3,000 กว่าปีแล้วนะคะ ก่อนที่สเปนจะเข้ามายึดครองที่เม็กซิโกอีกนะ โดยวัฒนธรรมนี้นะคะ ถูกถ่ายทอดมาว่าความตายนะคะ จริงๆเป็นเพียงสิ่งชั่วคราว เขาเชื่อว่าชีวิตเนี่ยเป็นนิรันดร์นะคะ ดังนั้นเขาจะเชื่อในเรื่องของชีวิตหลังความตาย เชื่อว่าคนที่ตายไปแล้วนะคะ ก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน เพียงแต่จะมีชีวิตอยู่ในความทรงจำและจิตวิญญาณ โดยที่เขานะคะสามารถที่จะกลับมาเยี่ยมคนเป็นได้ในเทศกาลวันแห่งความตายนั่นเองค่ะ ซึ่งเขาเชื่อว่าการที่เราไว้ทุกข์ให้กับคนตายนะคะ ถือเป็นการไม่เคารพผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วนะ ซึ่งเป็นอะไรที่แตกต่างกับบ้านเรามากๆเลยนะคะ แล้ววันเทศกาลแห่งความตายนะ ก็จะถูกจัดขึ้นทุกปีค่ะ ในวันที่ 31 ตุลาคม ถึงวันที่ 2 พฤศจิกายนค่ะ โดยแต่ละครอบครัวนะคะ ก็จะมีการเตรียมงานทำความสะอาดแท่นหลุมศพนะคะ จัดงานพิธีนะ ไม่ว่าจะเป็นดนตรีอาหารต่างๆนะคะ เพื่อต้อนรับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ ให้กลับมาเฉลิมฉลองพร้อมหน้าพร้อมตาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งค่ะ หลังจากที่เราเข้าไปดูสุสานจำลองมาแล้วนะคะ ออกมาก็จะมาเจอกับหมู่บ้านนะคะ ของคนชนเผ่ามายันนะ ซึ่งก็อย่างที่บอกนะคะ เป็นการจำลองสถานที่นะคะ ให้ดูนะ ก็จะเหมือนกับแบบมีถ้ำนะคะ ให้เราเดินนะ ก็ เป็นบรรยากาศที่แบบธรรมชาติมากๆนะคะ แล้วพอพ้นจากหมู่บ้านมายันนะ ขึ้นเนินมาอีกหน่อยหนึ่งนะคะ เราก็จะมาเจอโบสถ์ค่ะ ซึ่งก็เป็นโบสถ์ที่สวยงามมากนะ มีความเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ ต้นไม้นี่คือเขาไม่ตัดเลยนะคะ ก็คือแบบว่า สร้างแบบล้อมต้นไม้แบบนี้เลยนะคะ แอนก็ชอบมากนะ เงียบสงบมากๆเลยค่ะ ในส่วนต่อไปนะคะ แอนจะพามาดูสวนนกค่ะ จะบอกว่าสวนนกที่นี่มีความพิเศษมากนะคะ เพราะว่ามีขนาดที่ใหญ่มากนะ มีนกหายากนะคะ หลากหลายสายพันธุ์มากนะ แล้วก็จะมีบอร์ดให้ดูด้วยนะคะว่านกในปีนี้นะคะ เกิดขึ้นใหม่กี่ตัวนะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ภายในสวนนก มีน้ำตกนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเดินลงไปถึงข้างล่างได้เลยนะคะ เขาก็จะมีทางเดินไว้ให้ และนี่นะคะ ทูแคนค่ะ เป็นนกสายพันธุ์ที่หายากมากๆนะคะ ตอนแรกเข้าใจว่านกเงือกแต่ว่าไม่ใช่นะคะ คนละสายพันธุ์กันนะ แล้วก็อันนี้นะคะ เราก็จะมีชนิดของนกต่างๆนะคะ ที่อยู่ใน park นี้ จะบอกว่ามีเป็นร้อยๆชนิดเลยนะคะ เราต้องคอยสังเกตดูนะ เพราะว่าเจ้าตัวนกเนี่ยนะ มันก็จะไปหลบซ่อนนะคะ อยู่ในตามต้นไม้นะคะ แต่ว่าถ้าเรามองดีๆนะคะ สังเกตดีๆ เราก็จะเห็นเนี่ยเขาอยู่ตามกิ่งไม้นะคะ ต่างๆ เป็นร้อยๆชนิดจริงๆนะคะ แล้วบรรยากาศเนี่ยจะบอกว่ามันธรรมชาติสุดๆนะ เขามีการแบบให้อาหารนกนะคะ ตามจุดต่างๆ เพื่อให้เขาได้ออกมาให้เราได้เห็นด้วยนะ จะบอกว่าสวนนกที่นี่นะ อันถือว่าเป็นจุดไฮไลท์เลยนะคะ เพราะว่าอันก็ไปเที่ยวมาหลายที่นะ อันรู้สึกว่าที่นี่เนี่ยเขามีการดีไซน์ได้แบบดีมากๆนะคะ ให้เรารู้สึกได้สัมผัสถึงว่าเราแบบอยู่ในธรรมชาตินะคะ เราไม่ได้อยู่แบบในกรงนกหรืออะไรอย่างนี้นะ เขาทำแบบออกมาได้ดีมากๆเลยค่ะ อันว่าเพื่อนๆนะ ถ้ามาที่นี่นะคะ สามารถใช้เวลาได้แบบเป็นชั่วโมงเลยนะ ก็เดินไล่ไปเรื่อยๆนะคะ จากข้างบนนะ แล้วก็ลงไปถึงที่ข้างล่างเลยนะคะ ใครชอบบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาตินะคะ แล้วก็สนใจในเรื่องของนกนะ อันก็แนะนำนะคะ ให้มาที่นี่ค่ะ พามาดูสวนนกแล้วนะ ในส่วนต่อไปค่ะ แอนจะพาไปดูสวนผีเสื้อกันบ้างค่ะ สวนผีเสื้อนะก็มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นธรรมชาติอีกเช่นเคยนะคะ เราก็สามารถที่จะเดินเล่นนะ มีข้างล่างนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเดินนะคะ เลาะขึ้นไปข้างบนได้นะ ระหว่างทางนะก็จะมีผีเสื้อนะคะ มาโบยบินนะคะ อยู่รอบๆเรานะ เรียกได้ว่าได้สัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิดจริงๆค่ะ ออกมาจากสวนผีเสื้อนะคะ เราก็จะมาเจอจุดที่ขายของที่ระลึกค่ะ ซึ่งโซนนี้นะคะ เขาก็จะขายพวกงานฝีมือเสื้อผ้านะคะ งานแฮนด์คราฟต์ต่างๆ แอนนะคะ ก็มาซื้อของฝากให้เพื่อนนะคะ ที่จุดนี้นะ ก็จะเป็นเครื่องหนังนะคะ ที่เขาเพ้นมือเลยนะคะ ก็สวยงามมากๆนะคะ ราคาก็ถือว่าไม่แพงมากนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจซื้อของฝากก็สามารถมาที่จุดนี้ได้ค่ะ เดินต่อมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะมาเจอจุดนี้ค่ะ ก็จะมีพูม่านะคะ กับจากัว ก็เป็นเสือนะคะ อยู่คนละฝั่งกันนะ ไม่ได้อยู่ที่เดียวกันนะคะ เขาแบ่งแยกกันแล้วก็มีสะพานกั้นนะ แต่ว่าวันที่เราไปเนี่ยเขาไม่ออกมาให้เราเห็นนะคะ แอนก็เลยไม่ได้เก็บภาพให้เพื่อนๆดูนะคะ เดินมาหลายชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าก็มาทานข้าวค่ะ ที่นี่นะคะเขาก็จะมีบุฟเฟ่ต์นะ ซึ่งแอนจ่ายค่าตั๋วมาก็จะรวมอาหาร 1 มื้อนะคะ เป็นบุฟเฟ่ต์แบบนี้ แล้วก็อาหารก็จะมี mix นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็กซิกัน international ต่างๆนะคะ แล้วจะบอกว่าอาหารที่แอนชอบมากๆนะคะ ก็คือ plantain ค่ะ plantain นี่คือกล้ายนะคะ ไม่ใช่กล้วย หน้าตาคล้ายกล้วยแต่ว่าไม่เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เป็น cactus นะคะ ก็คือกระบองเพชร แล้วก็อันนี้นะคะก็เป็น traditional dish นะคะของคนเม็กซิกันนะ และระหว่างที่เรานั่งทานอาหารนะคะ ก็จะมีดนตรีเพราะๆนะคะ มาเล่นให้เราฟังแบบนี้ด้วยค่ะ อย่างแรกนะที่แอนจะชิมให้เพื่อนๆนะคะ ก็คือกระบองเพชรค่ะ อันนี้เป็นกระบองเพชรที่เขาเอาไปย่างนะคะ ก็กินได้นะคะ texture มันจะคล้ายๆกับ asparagus นะคะ หรือว่าหน่อไม้ฝรั่งนะ ซึ่งรสชาติจริงๆก็จะมีความหวานแค่เล็กน้อยนะคะ แต่ว่าอันนี้เขาไปบีบมะนาวใส่เยอะนะ มันก็เลยเปรี้ยวนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะจะคล้ายๆกับจิ้งหรีดบ้านเรานะคะ ซึ่งคนเม็กซิกันนะ บางทีเขาก็ไปโรยใส่ทาโก้นะคะ หรือว่ากินเล่นนะคะ กับสลัดอะไรพวกนี้นะ แอนก็หยอดเป็นซีอิ๊วขาวกับพริกไทยนะคะ แล้วก็กินเข้าไปเลยค่ะ รสชาตินะคะก็เหมือนแมลงบ้านเรานะคะ ไม่ได้มีความพิเศษอะไรนะ หลังจากกินอิ่มแล้วนะคะ เราก็เดินย่อยอีกเล็กน้อยนะ เราก็มาถึงจุดนะคะ ที่เราจะไปว่ายน้ำกันแล้วค่ะ จุดนี้นะคะ เขาก็จะมีบริการตู้ล็อกเกอร์ให้เราใส่ของสำคัญเอาไว้ได้นะ ส่วนถุงอันนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะคะ เขาจะให้เราใส่เสื้อผ้ารองเท้านะคะ เครื่องใช้ที่เราจะใช้หลังจากที่เราขึ้นจากน้ำมาแล้วค่ะแอนลืมบอกเพื่อนๆนะคะว่าที่ที่เราจะไปว่ายเนี่ยนะก็คือแม่น้ำที่อยู่ใต้ดินนะคะ ซึ่งเป็นแม่น้ำธรรมชาตินะมีความยาวหลายกิโลเมตรนะคะ เราจะต้องลอยคอไปนะคะ จนออกไปถึงทะเลเลยนะ เกือบชั่วโมงนะคะ เขาก็เลยมีบริการนะคะนำกระเป๋าอันเนี้ยไปส่งให้ที่ปลายทางนะ ตอนที่เราขึ้นจากน้ำเราจะได้ไม่ต้องเดินตัวเปียกกลับมาที่จุดนี้นะ เพราะว่ามันก็จะค่อนข้างไกลนะคะ หลังจากที่เรารับเสื้อชูชีพนะคะ ตีนกบเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปลงน้ำกันแล้วค่ะแอนลืมบอกไปนะคะว่าน้ำที่เพื่อนๆเห็นนี่นะ เป็นน้ำที่มาจากธรรมชาตินะคะ ที่อยู่ใต้ดินเป็นแม่น้ำที่อยู่แบบ underground นะคะ ซึ่งเขาได้มีการขุดเจาะนะคะถ้ำแล้วก็เป็นทางน้ำนะคะ ให้เราเนี่ยลอยคอนะคะ ไหลไปเรื่อยๆ จนถึงทะเลเลยค่ะ แล้วน้ำเนี่ยจะบอกว่ามันใสมากๆนะคะ ดังนั้นด้วยความที่มันเป็นธรรมชาตินะ เขาค่อนข้างที่จะซีเรียสกับเรื่องครีมกันแดดนะคะ ที่เราใช้มันจะต้องเป็นครีมกันแดดที่ไม่ส่งผลกระทบนะคะ ต่อปะการังต่างๆนะคะ แล้วก็สิ่งที่อยู่ในธรรมชาตินะคะ ใต้น้ำนะ ดังนั้นเพื่อนๆก็ต้องดูแบรนด์ดีๆนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราลอยคอเข้ามานะคะ อย่างที่เห็นบรรยากาศเลยค่ะ ก็จะเป็น ถ้ำนะคะ แล้วก็จะมีการเจาะช่องนะ แล้วก็เห็นเป็นต้นไม้นะคะ คือสวยงามแบบธรรมชาติมากๆนะคะ แอนไม่เคยเจอเหมือนกับแบบเขาเรียกว่า theme park แบบนี้มาก่อนนะ เพราะว่าส่วนใหญ่นะคะ มันก็จะเป็นแบบ man-made นะ ก็คือเหมือนกับแบบพยายามแบบสร้างให้มันดูเป็นธรรมชาติ แต่อันนี้มันไม่ใช่นะคะ มันคือแบบธรรมชาติจริงๆนะ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบประทับใจมากนะคะ อุณหภูมิน้ำนะ ก็แรกๆนะคะ ก่อนลงก็เหมือนจะเย็นนะ แต่พอเราลงมาลอยคอได้สักพักนะคะ เราก็จะปรับตัวได้นะ ก็จะถือว่าแบบเป็นน้ำที่แบบอุ่นๆนะคะ ไม่ได้ถึงกับว่าเย็นเกินไปหรือว่าร้อนนะคะ ก็สบายนะคะ แล้วก็ลอยคอไปเรื่อยๆเลยนะคะ จะเห็นถึงว่าน้ำเนี่ยมันใสจนถึงแบบลงเห็นถึงพื้นเลยนะคะทุกคน แล้วก็ลอยคอมาเนี่ยนะ จะบอกว่ามันก็จะมีจุดที่มันยากนิดนึงนะคะ คือแรกๆเนี่ยมันก็จะไหลไปเรื่อยๆนะ เหมือนกับเราแทบไม่ต้องขวนขวายในการว่ายน้ำเลยนะคะ แต่พอบางจุดนะคะ ที่เรามาถึงอ่ะมันไม่ขยับเลยนะคะ เราก็จะต้องมีการแบบใช้ตีนกบนะคะ แล้วก็เหมือนตีขานะคะ พยายามว่ายนะ เพื่อไปให้ถึงจุดปลายทางของมันนะคะ จะบอกว่ามันก็ค่อนข้างที่จะใช้กำลังเยอะเหมือนกันนะ แล้วตัวเองนะคะ ก็ไม่ได้เอาตีนกบมานะ เพราะเข้าใจว่ารองเท้าเราเนี่ยก็เป็นรองเท้าที่แบบใช้ใส่ลุยน้ำอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ได้คิดว่าต้องมีการว่ายน้ำจริงจังนะ ดังนั้นคุณสามีนะคะ ก็เลยได้ออกกำลังกายเยอะหน่อยค่ะ ต้องเป็นคนนะคะ พาแอนไปให้ตลอดรอดฝั่งนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ สภาพก็ค่อนข้างที่จะทุลักทุเลนะคะ แต่ก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานนะคะทุกคน
Yeah.
แอนเนี่ยแฮปปี้มากๆนะ ถือว่าตั๋วที่เราจ่ายมานะคะ จุดนี้นะถือว่าคุ้มแล้วนะคะที่ได้มา
Watch your head, baby.
What? The other way.
Dude, this is like a hard burn.
และนี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมแอนลงทุนซื้อซองมือถือกันน้ำนะคะ เพราะแอนอยากให้เพื่อนๆนะได้เห็นบรรยากาศตรงจุดนี้จริงๆค่ะ หลังจากลอยคอนะคะ ว่ายน้ำกันมาได้เป็นชั่วโมงนะ เราก็มาตรงจุดนะคะที่รับกระเป๋าแล้วค่ะ ก็สามารถที่จะมาอาบน้ำตรงนี้ได้นะ แล้วก็พอรับกระเป๋ามาแล้วนะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้า เราก็มานอนเล่นนะคะ ริมทะเลเลยค่ะทุกคน ที่แอนบอกนะคะ ลอยคอมาจนถึงทะเลก็คือทะเลจริงๆค่ะ เดินขึ้นมานะคะ ก็คือได้เห็นทะเลแคริบเบียนนะคะ สวยงามมากๆนะ แล้วเขาก็จะมีจุดนะคะ ให้เราแบบนั่งพักนะคะ นอนเปลมีศาลานะคะ ให้เราได้แบบมาถ่ายรูปนะ แล้วก็อันนี้นะคะ ก็เป็นอีกโรงอาหารหนึ่งนะคะ ที่อยู่ตรงนี้ด้วย มีเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ เราสามารถมาเลือกทานตรงนี้ได้ด้วย แล้วก็มาเก็บภาพบรรยากาศนะคะ ต่างๆ เดินเล่นนะ อันนี้ยังไม่จบนะคะทุกคน จุดนี้เราสามารถที่จะมานอนอาบแดดนะคะ เล่นน้ำ แล้วก็จะมีโซนของสวนน้ำนะคะ ที่เราสามารถที่จะมาดูสัตว์น้ำต่างๆได้ตรงนี้นะคะ แล้วนอกเหนือจากตั๋วที่เราซื้อเข้ามาแล้วนะ เราสามารถซื้อต่างหากนะคะ ออกไปเป็นทริปแบบดำน้ำดูปะการังแบบจริงๆได้นะ หรือว่าอยากจะมานอนพักผ่อนที่นี่นะคะ เขาก็จะมีโรงแรมรีสอร์ทที่พักนะคะ ให้เช่าด้วย แต่ว่าราคาเนี่ยเห็นเขาว่าค่อนข้างสูงนะ คืนหนึ่งประมาณ 3-4 หมื่นบาทเลยนะคะ แล้วก็แอนชอบที่จุดนี้นะ เขาจะมีเหมือนกับแบบซุ้มบังกะโลนะคะ มีความแบบ private ให้เรานอนแบบนอนชิลได้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น my favorite เลยนะคะ ก็คือแอนชอบมาก เป็นโซนที่แบบเราสามารถมาดูเต่าทะเลนะคะ ก็จะได้เห็นแบบใกล้ชิดมากๆนะ เท่าที่ดูนะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์นะ แล้วก็อยากจะบอกนะคะว่าถ้าใครเนี่ยมีลูกเล็กนะ ก็ต้องคอยระวังให้ดีนะคะ เพราะเขาไม่ได้มีที่กั้นนะ ถ้าเผลอเดินแล้วตกลงไปแล้วก็โดนเต่ากัดนะคะ เราก็คงไม่มีใครแบบมารับผิดชอบนะคะ ดังนั้นก็มีลูกหลานนะคะ ก็ต้องดูแลให้ดีๆนะคะทุกคนคลิปพาทัวร์ Xcaret เนี่ยยังไม่จบเพียงแค่นี้นะคะ ที่นี่เขากิจกรรมแน่นจริงๆค่ะ วิดีโอคลิปหน้านะคะ จะพาทุกคนไปดูโชว์สุดอลังการ โชว์ที่นี่นะคะ เขาบอกว่าเป็นโชว์ที่ดีที่สุดในประเทศเม็กซิโกนะคะ เรียกได้ว่าจัดเต็มทั้งระบบแสงสีเสียงนะคะ นอกจากนั้นนะ เรายังได้มาเรียนรู้ประวัติศาสตร์นะคะ แล้วก็วัฒนธรรมผ่านเรื่องราวของโชว์ที่เขาจัดขึ้นด้วยค่ะ จะบอกว่าเฉพาะค่าตั๋วเข้าชมโชว์เนี่ยนะ ก็ราคาเกือบ 3,000 บาทแล้วนะคะ ดังนั้นนะ แอนไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดเลยค่ะ แล้วถ้าใครชอบวิดีโอคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ วันนี้แอนขอตัวไปแล้วนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ